สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel อีกแล้วนะคะ ก็เป็น EP พาทุกคนเข้าป่านะคะ พาเด็กๆมาศึกษาธรรมชาติอีกแล้วนะคะ ทุกคน มันเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของเยอรมันนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่า ห้างร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาปิดกันนะคะ ทุกคนคะ ก็เลยเข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ เข้ามาเล่นธรรมชาติลำธารหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะ ให้เขาเล่นให้เขาศึกษาธรรมชาติด้วยตัวของเขาเองนะคะผมก็ปล่อยลูกเล่นปกติตามนี้แหละค่ะ เพราะว่า ก็ไม่รู้จะพาลูกไปไหนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือที่เยอรมันนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตามห้างหรือสถานที่ต่างๆเงี้ยค่ะ เขาจะปิดนะคะ มันจะพาลูกไปเดินห้างก็ไม่ได้เนาะเขาปิดเนาะค่ะทุกคน ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยพาเขามาเล่น ในป่านะ มาเล่นธรรมชาติ มาเล่นกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะ พาเขาเข้ามาเล่นกับธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้เขาหา อะไรต่างๆนานาในธรรมชาติให้เขาเล่น อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ก็สบายใจด้วยค่ะ ทุกคนได้มานั่ง ชื่นชมธรรมชาตินะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ก็จะไปทำกับข้าวกินที่บ้านช่วงบ่ายๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนเนาะทุกคนค่ะ แต่คุณพ่อเขาต้องไปทำงานนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเยอรมัน แต่คือคุณพ่อต้องไปทำงานนะคะ เพราะว่าพักอยู่ใกล้บริษัทที่สุด คุณพ่อก็เลยได้รับผิดชอบหน้าที่ไปเฝ้าบริษัทนะคะ ไปดูไปเฝ้าแผนกอะค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็เลยมากับน้องกะปิแล้วก็เพื่อนน้องกะปินะคะ ให้เขาเล่นกันค่ะ ทุกคนนู่นค่ะเขาเล่นกันอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็คือต้นตำแยฝรั่งนะคะ ทุกคนคะ ถ้ามันโดนมือโดนตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะเจ็บๆแป๊บๆแสบๆคันๆนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เจ็บมากเลยนะ บางคนมันเป็นตุ่มเป็นผื่นเลยนะคะ พอก็โดนไปนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เนี่ย ทุกคน มันจะเป็นตุ่มเนี่ยค่ะ สองตุ่ม อันนี้นี่ขนาดนี้นะคะ เด็กๆอะค่ะ เวลาเขาโดนนะคะ ทุกคนจะเป็นปืดเป็นแบบแดงๆเลยนะคะ เป็นตุ่มขึ้นเต็มเลย อันนี้ขนาดหนังหนาอย่างผู้ใหญ่เรานะคะ ถ้าโดนเด็กๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยค่ะ พอโดนไปเมื่อกี้สองตุ่มขึ้นมาเลยนะคะ คันมากค่ะ ยุกยิกยุกยิกเลย อันนี้นะคะ เวลาเข้าป่าก็ต้องระวังนะคะ บางคนเด็กบางคนแพ้ก็มีนะคะ เนี่ย แต่มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ ทุกคน มันก็แค่โดนเราแล้วก็เจ็บๆแป๊บๆแสบๆคันๆยุกยิกยุกยิกเนี่ยค่ะ
Soll ich hier irgendwas wegräumen oder soll ich gehen?
Und schauen wir doch auf die Reaktionen an den Börsen. Die sind heute wirklich erstaunlich positiv und nicht nur die Siemens Gamesa-Aktie beendet den Handel wirklich stark, wie wir das sehen können. DAX und auch